เฟดส่งซิกลดดอกเบี้ยแน่เดือนกันยายนนี้ สัปดาห์หน้ารายงานงบ NVDA และเงินเฟ้อสหรัฐ หุ้นจะพักหรือจะไปต่อ ติดตามได้ในรายการเคาะซื้อ Weeklystrategy ครับสวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ อวิศกรคีรีวันกับรายการเคาะซื้อ Weeklystrategy นะครับ รายการนำเสนอกลยุทธ์เทรดกองทุนระยะสั้นนะครับ นำไอเดียมาเสนอเคาะซื้อเคาะขายกันทุกสัปดาห์นะครับ พบกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกานะครับ ก็ก่อนเปิดรายการนะครับ ต้องบอกว่าคลิปที่แล้วนะครับ เทปที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ มีการประชุมแจ็คสันโฮเนาะนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน มีท่านถามเรื่องกองทองน่าสนใจไหมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้บังเอิญนะครับ เป็นพอดีเลยนะครับว่าไอ้บาทก็แข็งนะครับ ทองก็ย่อควรเข้าแล้วหรือยังนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันในวันนี้นะครับ แล้วก็มีบางท่านนะครับ ไปแซวแบงก์ชาตินะครับ เอ๊ะ บี โอ เจ เนี่ยเขาทำนั่นทำนี้ได้เนาะ แต่เรา เราคงดอกเบี้ยอีกแล้วไม่ทำอะไรเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จริงๆเนี่ยสัปดาห์นี้ก็เห็นนะครับ แบงก์ชาติก็คงดอกเบี้ยเหมือนกัน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าโฟกัสของประเทศเราสัปดาห์ที่ผ่านมาไปอยู่ที่ Thailand Vision ทั้งหมดนะครับ ที่คุณทักษิณมาพูดในงานนะครับ ว่าทิศทางประเทศไทยจะเป็นไงต่อไป เศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เริ่มเห็นสัญญาณนะครับที่เอ่อมีความสับสนนะครับ ตัวเลขแรงงานเนี่ยเดี๋ยวออกมาดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหมครับ คนก็กลัว recession ล่าสุด สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ หลายฝ่ายเนาะ จริงๆเขาบอกว่าเขารู้กันมานานแล้วแต่เขาไม่พูดนะครับ แล้วเขาก็เพิ่งมาออกไม่รู้ทำทำไมเหมือนกันนะฮะ ก็คือทางฝั่งของกระทรวงแรงงานสหรัฐเนี่ยมีการนะครับปรับลดนะครับเรื่องของตำแหน่งการจ้างงานเนี่ยลงนะฮะ ทีนี้ไปดูนะครับว่ามีการปรับลดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อนะครับในการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยนะครับที่น่าสนใจคือตลาดหุ้นในย่อหมดนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสินทรัพย์ที่บวกดีที่สุดนะครับเป็น Bitcoin นะครับ rebound ขึ้นมาบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะคนที่ลงไปนะครับจะเป็นลาแทมนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าหุ้นโลกเนี่ยบวกได้นิดเดียวนะครับบวกได้ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพวก fixed income ทองคำบวกกันได้นิดหน่อยต้องเรียนนักลงทุนว่าช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยเออมันมีการย่อตัวเนาะท้ายตลาดเนี่ยในช่วงคืนพฤหัสเข้าวันศุกร์นะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยแจ็คสันโฮมันเริ่มวันศุกร์นะครับเริ่มวันศุกร์เนี่ยแล้วก็ประชุมกัน สองสาม วันติดเลยนะครับก็บรรยากาศมันดีนะแถวนั้นก็เป็นแคนซัสซิตี้ใช่ไหมครับเมืองก็สวยนะครับคนก็ไปดูวิวกันนะครับประชุมกันนานหน่อยนะครับเรื่องเศรษฐกิจนะฮะคนก็เลยขายลดความเสี่ยงออกมาเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแถมสัปดาห์นี้ที่กำลังจะถึงเนี่ยมีเงินเฟ้องบ NVIDIA ออกมาอีกนะครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับทีนี้สามประเด็นสัปดาห์ที่แล้วที่น่าสนใจนะครับเรื่องแรกผมเกริ่นไปแล้วนะครับเรื่องของการจ้างงานสหรัฐนะครับบางท่านก็งงนะว่าเอ้ย ปรับการตำแหน่งการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเนี่ยลดลงไป แปดแสน ตำแหน่ง ผมจะเรียนอย่างนี้ครับว่า เอ่อ มันจะมีตัวเลขแรงงานเนาะ เป็นเกร็ดความรู้ มันจะมีตัวเลขแรงงานอยู่ประมาณ สอง กลุ่ม ถ้าแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกเนี่ยเป็นแบบ survey นะ แบบ survey ก็คือไปเดินเคาะประตูสอบถามว่า เฮ้ย คุณมีงานทำไหม ทำอย่างไร กับอีกแบบนึงคือเป็นข้อมูลที่เกิดตาม transaction base นะครับ เช่นผมตกงาน ผมก็เลยเดินไปกระทรวงแรงงานเนี่ยไปขอสวัสดิการใช่ไหมฮะ ว่าเนี่ยผมตกงานมาแล้วสามเดือนเนี่ยผมอยากได้ตังค์ เพราะอเมริกาเนี่ยถ้าตกงานปุ๊บจะจ่าย เอ่อ jobless claim เนี่ยเดือนละประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทนะครับ เป็นสวัสดิการเนาะให้นะครับ คล้ายๆบ้านเราเป็นประกันสังคมใช่ไหม ไปรอตอนเกษียณนะครับ แล้วก็หรือใครตกงานเกินเนี่ยก็จะได้เดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาท ผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับ แต่น่าจะประมาณนี้นะฮะ อเมริกามีเหมือนกัน เขาเรียกว่าเป็น initial jobless claim นะครับ สองตัวนี้ต่างกันเนาะ ตัวเลขที่กระทรวงแรงงานปรับลง คือ non farm ปรับลงไปประมาณ แปด แปดแสน ตำแหน่งนะครับ หมายความว่าไอ้ตัวเลขที่สำรวจมาช่วงตั้งแต่ต้นปีเนี่ย เดือนมีนาคมย้อนไป สิบสอง เดือนเนี่ย มันสูงเกินจริงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดแสน แปดแสน ตำแหน่ง อ่ะ อ่ะ คนก็อาจจะงง เฮ้ย อย่างนี้ก็รายงานตัวเลขเกินจริงสิ ทำตัวเลขหรือเปล่า โม้ตัวเลขขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ผมจะเรียนอย่างนี้ครับว่ากระทรวงแรงงานเนี่ยเขาใช้วิธีการ survey นะครับ ตามหลักสถิติเนาะ คุณสุ่มไปเรื่อยๆ มันจะเข้าสู่ค่าจริง ใกล้ค่าความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ถามว่าเขาทำอย่างนี้ผิดไหมไม่ผิดฮะ ผมจะบอกกระทรวงแรงงานเนี่ยปรับตัวเลขเนี่ยทุกปีเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับ สิ่งที่คุณต้องไปดูต่อคือตัวเลขที่สอง คือการขอสวัสดิการว่างงานใหม่นะครับ มันเพิ่มขึ้นหรือเปล่าในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ถ้ามันขึ้นมาแบบหลักพันหลักหมื่นไม่ได้น่ากังวลมากเนาะ อย่างที่เรานำเสนอไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ไม่ได้น่าตกใจมากนะครับ แล้วก็ไปติดตามเรื่องของการขอสวัสดิการว่างงานใหม่มากกว่า เพราะอันนั้นเป็นการยืนยันจริงๆว่ามีคนตกงานมาแล้วมากกว่า สาม เดือนด้วยกันนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เรื่องของทำเนียบขาวนะฮะ ตอนนี้เนี่ย เอ่อ ต้องบอกสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยคนไปโฟกัสเรื่องเฟดเยอะนะครับ แต่ว่าเรื่องการเมืองเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นดุเดือดนะครับ ทั้งโดนัลด์ทรัมป์ทั้งแฮร์ริสนะฮะ ผมคงหยิบมาพูดแค่เรื่องเดียวนะครับ เรื่องของแฮร์ริสนะครับ เขาก็ มีการจัดงานที่เรียกว่าเอ่อ Democrat Conventional เอ่อ Convention Hall นะฮะ ก็คล้ายๆเป็น เอ่อ การประชุมใหญ่ของพรรค Democrat กับ Republican เนี่ยเขาจะจัดช่วงเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ปีละครั้งนะฮะ ก็รอบนี้เป็นของ Democrat นะครับ ซึ่งน่าสนใจตรงที่ว่ารอบนี้นะครับ แฮร์ริส เอาตัวเทพๆเนี่ยขึ้นมาพูดบนเวที หนึ่งในนั้นเนี่ยคือหัวหน้าสำนักงานเลขาทำเนียบขาวสมัยที่โดนัลด์ทรัมป์ดำรงตำแหน่ง และแน่นอนว่าครับว่าคนนี้เนี่ยนะครับแกเป็นชื่อทิฟฟานี เอ่อ สเตฟานีนะครับ แกเป็นคนของ ริพับลิกันมาด้วยนะฮะ ปรากฏว่าคนนี้ขึ้นพูดเสร็จปุ๊บก็บอกเลยว่าอย่าไปเลือกนะทรัมป์เนี่ยให้เลือกแฮร์ริส เพราะว่าทรัมป์เนี่ยชอบด่าฐานเสียง <laughs> ด่าประชาชนนะครับ ว่าแบบเป็นพวกที่ไม่มีรายได้นะครับ อาศัยอยู่เอ่อห้องใต้ดินอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของ Fed Minute นะครับ กับเรื่องแจ็คสันโฮลนะครับ ต้องบอกว่าทิศทางค่อนข้างเป็นบวกนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมกังวลละกัน คือตลาดเนี่ยมองบวกมากไปนะ คือหมายถึงว่ามองว่าจะต้องลดดอกเบี้ยแรงๆ แต่ว่าสิ่งที่ Fed Minute พูดนะครับ สมาชิกเฟดพูด แล้วก็แจ็คสันโฮลเนี่ยที่กำลังพูดอยู่เนี่ย ไม่ได้มีโทนว่าจะต้องลดดอกเบี้ยแรงและเร็ว มากๆขนาดนั้น แต่ต้องลดให้ทันเวลา สาม เรื่องในสัปดาห์นี้ที่ต้องติดตามนะครับ Fed Minute Review นะฮะเดี๋ยวผมรีวิวให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมเฟดถึงพูดว่าไม่ต้องลดเร็วลดแรงนะครับแต่ลดไปเรื่อยๆนะครับเรื่องสรุปผลประกอบการสหรัฐนะครับสัปดาห์หน้านี้ที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยเรียกว่าเป็นสัปดาห์ท้ายแล้วนะครับที่จะรายงานผลประกอบการหลังจากนี้ก็คือจะไม่มีแล้วนะครับแน่นอนครับว่าพี่ใหญ่สัปดาห์นี้ NVIDIA นะครับจะต้องแบกความหวังตลาดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะเรื่องที่สามนะครับเห็นทองเริ่ม สองพันห้าร้อย นะครับเริ่มย่อเริ่มแกว่งตัวถามว่าเอ๊ะโซนนี้ซื้อได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูว่าทำไมถึงจะซื้อได้นะครับหลักๆนะครับตลาดทุนในสัปดาห์หน้าหรือตลาดหุ้นเนี่ยนะครับเราก็มองว่าน่าจะเริ่มพักตัวนะครับเพราะว่าขึ้นมา แปดเก้า วันติดแล้วนะครับบวกมาประมาณเกือบ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ดัชนีนะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐนะฮะเพราะฉะนั้นงบเริ่มหมดนะครับตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มรายงานเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วจะเป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ตลาดหุ้นฟื้นต่อได้ยากนะครับก็จะเป็นช่วงที่เป็นการพักตัวนะฮะอันนี้ก็หาจังหวะนะครับว่าเอ๊ะพักโซนไหนแล้วถึงจะเข้าลงทุนนะครับหรือติดตามเคาะซื้อก็ได้เราก็คงจะมาบอกนักลงทุนนะครับว่าช่วงไหนเนี่ยที่ควรเข้านะครับส่วนตราสารหนี้กับสินทรัพย์ทางเลือกนะครับช่วงนี้ผม ทำรายการพูดง่ายมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นเวลาของตราสารหนี้และตราสารทางเลือกนะครับที่เอ่อถ้าเรามองเนี่ยภาพของการลดดอกเบี้ยมันยังเกิดขึ้นต่อใช่ไหมครับเดือนกันยายนเป็นต้นไปลดมากลดน้อยก็แล้วแต่เนี่ยแปลว่าเทรนด์ของตราสารหนี้เนี่ยกับเทรนด์ของราคาทองคำเนี่ยมันควรจะต้องเป็นขาขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยจะต้องบอกว่าเราจะเห็นภาพนี้ไปอีกสักพักนึงเลยนะครับจนกว่าเอ่อตลาดจะมองว่าการลดดอกเบี้ยมันใกล้สิ้นสุดแล้วซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับเพราะฉะนั้นตราสารหนี้พวกสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำเนี่ยยังไปต่อได้อีกเป็นระยะนะครับยิ่งการเมืองยิ่งผันผวนมากเนี่ยนะครับยิ่งทำให้ตลาดมีความสับสนเนี่ยทองคำกับตราสารหนี้เนี่ยยิ่งเป็นพระเอกเลยนะครับช่วงนี้นะครับจะเห็นว่าวิกเด้งขึ้นมาเนี่ยพวกนี้อาจจะย่อลงมาก็จริงแต่บวกไปไม่เกินวันสองวันก็กลับมาบวกอีกแล้วนะฮะ เรื่องเฟดรีวิวก่อนนะครับเราไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสัปดาห์ที่แล้วจำตารางนี้กันได้เนาะนะครับถ้าดูเนี่ยสีม่วงๆก็คือผลการประชุมที่ออกมานะครับก็ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับรอบนี้เนี่ยเอ่อเฟดพูดถึงเรื่องคำว่าเงินเฟ้อนะครับและคำว่าเงินเฟ้อแค่คำว่า inflation อย่างเดียวลดลงนะครับเป็นระดับประมาณสักหกสิบกว่าคำหกสิบห้าคำนะฮะต่ำกว่าเจ็ดสิบเป็นครั้งแรก ในรอบหลายเดือนเลยนะฮะรอบหลายเดือนเลยนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณเหมือนเดิมนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะลดลงนะครับ สองถึงสาม ครั้งนะครับแล้วก็หลักๆเนี่ยเอ่อส่วนมากเนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยจริงๆแล้วเฟดเนี่ยค่อนข้างใช้คำพูดที่ระวังนะครับกับเรื่องตลาดแรงงานนะครับเขาไม่ได้มองว่าตลาดแรงงานจะเป็นขาลงเนาะเขามองว่าเป็นการชะลอตัวเพียงชั่วคราวนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปอ่าน statement ประมาณสักสิบหกหน้าเนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าเขาใช้คำว่าตลาดแรงงานปีนี้เนี่ยจะเห็นอัตราการว่างงานปรับตัวขึ้น ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เนี่ยคุณจะเห็นอัตราการว่างงานเนี่ยนิ่งนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าจริงๆแล้วที่เราเห็นตัวเลขแย่มันจะแย่แค่ปีนี้พอปีหน้าเนี่ยอาจจะไม่เห็นตัวเลขแย่ขนาดนี้แล้วนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ตอบคำถามนักลงทุนในช่วงแรกว่าเอ๊ะกระทรวงแรงงานมันปรับตัวเลขตำแหน่งงานเนี่ยหายไปเนี่ยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอัตราการว่างงานจะเด้งไหมเฟดก็ตอบเลยเด้ง แต่เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดนะครับส่วนเรื่องการเติบโตของเศรษฐกิจชะลอตัวแต่ยังเป็นบวกนะครับอันนี้ก็ดีนะครับสินทรัพย์เสี่ยงก็บวกได้นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างกลางถึงบวกนะครับแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าเราไปอ่านข่าวเนาะ ผมจะบอกว่าเวลาอ่านพวก Fed Minute นะครับหรือว่ารายงานการประชุมเฟดเนี่ยให้มองด้วยใจเป็นกลาง เรามีหุ้นอยู่เนี่ยเราก็อยากให้เฟดลดดอกเบี้ยเร็วใช่ไหมฮะแต่เราอย่าลืมอีกมุมนึงว่าการลดดอกเบี้ยแรงและลดเร็วลดมากเกินความจำเป็นเนี่ย มันแปลว่าเศรษฐกิจมันแย่กว่าที่เฟดคิดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าอาจจะต้อง ชั่งน้ำหนักเนาะ อย่างนี้ถ้าถามผมว่าเอ๊ะอย่างนี้คุณอะอันไหนมันดีกว่ากันผมคิดว่าลดค่อยๆลดแต่เศรษฐกิจยังโตได้ด้วยตัวของมันเองดีกว่านะครับเราไม่จำเป็นต้องให้ยาแรงถ้าคนไข้ยังแข็งแรงพอนะครับ เพราะว่าสุดท้ายไตคุณก็ทำงานหนักอยู่ดีถ้าคุณใช้ยาแรงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จับตาให้ดีเรื่องของคำพูดคำว่าเงินเฟ้อนะครับเส้นสีม่วงเนี่ยคำว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเทรนขาลงมาตลอดนะครับแล้วก็คำที่เป็นสีม่วงอ่อนเนี่ยคำที่เกี่ยวข้องกับคำว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคำว่า price cost ที่แปลว่าต้นทุนหรือก็แล้วแต่เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเทรนขาลงสอดคล้องมากับทิศทางเงินเฟ้อเป็นภาพที่ใช้คำว่า dovish ขึ้นเนี่ยใช้คำว่าเป็นแบบพิราบมากขึ้นเนี่ยไม่แปลกเลยนะครับไม่แปลกเลยสำหรับครั้งนี้นะฮะถามว่าความเสี่ยงตลาดมีไหมนะครับพูดถึงขนาดนี้เอ๊ะ อย่างที่บอกนะครับ หุ้นจะขึ้นหุ้นจะลงต่อเนี่ยมันจะต้องมีอะไรมากระตุ้นให้คนมองบวกมากขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถามว่าภาพเนี่ยเฟดเนี่ยมีเฟดท่านหนึ่งนะครับระหว่างสัปดาห์ช่วงที่มีงานประชุมแจ็คสันโฮเนี่ยคุณฮาร์เกอร์เนี่ยก็พูดขึ้นมานะครับให้สัมภาษณ์กับตัวรอยเตอร์นะครับก็พูดว่าเอ้การลดดอกเบี้ยเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะที่จะลดครั้งแรกหรือครั้งเดียวแรงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงนี้เสร็จปุ๊บแปลว่าลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนกันยายนเนี่ยตัดปิดประตูไปได้เลยนะครับแล้วจะเห็นว่าในตารางเนี่ยไอ้ตัว ซี เอ็ม อี เนี่ยก็มองเดือนกันยายนเนี่ยประมาณลดลงไปประมาณสัก ยี่สิบห้า basis point แต่ในกรอบสีแดงที่ผมตีให้ดูนะสิ่งที่ผมประหลาดใจก็คือในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเอ๊ะทำไมคนไปมองลด ห้าสิบ basis point หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าตลาดในสะท้อนภาพการลดดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปแค่บางส่วนนะครับแล้วก็ยังมีความหวังในใจเล็กๆนะฮะว่าจะต้องมีการลดแรงลดเร็วนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเศรษฐกิจมันดีและเป็น soft landing จริงๆเฟดไม่ควรจะต้องลดแรงลดเร็วนะครับลองนึกถึงภาพเวลาเรานั่งเครื่องบินแล้วกำลังลงเนาะใครก็อยากให้กัปตันค่อยๆเอาลงใช่ไหมเนิบๆแต่ถ้ากระแทกลงเมื่อไหร่ลงแรงไหมลงแรงจริงแต่ถ้ากระแทกปุ๊บ นะครับผมคิดว่าเราก็ต้องคาด seat belt กันค่อนข้างแรงแล้วถ้าเครื่องบินกระแทกนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ดีต้องบอกว่าภาพรวมนะครับผมคิดว่าในตัวของ พาวเวล เองเนี่ยเขาคงไม่อยากจะส่งสัญญาณการใช้ยาแรงเนาะทีนี้ถามว่าถ้าไม่ส่งสัญญาณการใช้ยาแรงแล้วนักลงทุนทำยังไงนะครับผมแนะนำเลยครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยหุ้นอาจจะมีโอกาสพักนะครับถ้าพาวเวลไม่ได้แบบ ทำให้ตลาดสมสมหวังว่าฉันต้องลดดอกเบี้ยแรงดอกเบี้ยเร็วเนี่ยมันอาจจะมีแรงขายออกมาในตลาดทุนนะครับเพราะว่าขึ้นมาค่อนข้างเยอะอย่าง NASDAQ เนี่ยก็เกือบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะฮะตอนนี้เนี่ยการที่เขาจะพักไม่แปลกเลยนะครับทีเนี้ยคีย์สำคัญคือพักแล้วกำไรโตไหมถ้าโตนะครับเราลุยกันต่อนะครับซึ่ง NVIDIA ก็จะเป็นตัวชี้ชะตาในสัปดาห์หน้าเหมือนกันแต่โดยภาพรวมนะครับเรามองว่าตลาดทุนหรือว่าสินทรัพย์ประเภทหุ้นเนี่ยยังสามารถลงทุนได้เมื่อมีการพักตัวเพราะว่าภาพ soft landing ยังเกิดขึ้นอยู่อีกเรื่องนะครับเรื่องของกำไรนะครับของทางฝั่งสหรัฐนะครับสัปดาห์หน้านะครับโอ้โห ชื่อตัวแรกนะฮะ CrowdStrike นะครับ อันนี้ความแค้นส่วนตัวนะฮะทำทำงานอยู่คอมดับนะฮะอัดรายการอยู่คอมจอฟ้าไป อันนี้ก็รายงานงบนะฮะวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งผมว่าตลาดก็ทำโทษเขาไปค่อนข้างเยอะแล้วพอสมควรนะฮะอันนี้อาจจะต้องติดตามนะครับว่าทิศทางผลการดำเนินงานจะเป็นอย่างไรต่อนะครับกับอีกท่านหนึ่งนะครับ NVIDIA นะครับหุ้นลูกรักหลายๆคนนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ตลาดคุยกันเรื่อง NVIDIA มันมีอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกที่เขาน่าจะพูดกันค่อนข้างเยอะเนาะนอกจากผลประกอบการเนี่ยก็คือเรื่องของการส่งมอบชิป Blackwell อาจจะ delay ออกไปนะครับรุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยอาจจะ delay ออกไป เรื่องที่สองคือทิศทางการค้าชิปกับทางจีนหลังจากที่ไบเดนเนี่ยเขาจะออกกฎหมายนะครับเซมิคอนดักเตอร์ชุดใหม่ที่ไม่ให้ส่งชิปแบบไฮเทคเข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแปรหลักที่จะทำให้ตลาดขึ้นหรือลงเลยนะฮะทีนี้เราไปดูกลุ่มอื่นๆในตลาดหุ้นเป็นยังไงบ้างนะครับให้ดูแท่งสีม่วงเข้มสิ่งหนึ่งแล้วกันที่เรามาติดตามนะครับบางท่านดูรูปเนี่ยอาจจะงงๆนะครับผมให้ดูเป็นเทรนด์เนาะแท่งสีม่วงเนี่ยมันเริ่มย่อลงนะครับทุกตลาดเลยนะครับเมื่อเทียบกับสีม่วงอ่อนนะฮะก็คือเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งมันหมายความว่าจริงๆแล้วอัตราการเติบโตเนี่ยมันเริ่มเซอร์ไพรส์ตลาดน้อยลงนะครับเปอร์เซ็นต์ที่โชว์ในรูปเนี่ยครับเป็นเปอร์เซ็นต์ของการเทียบว่ากำไรเนี่ยมารายงานดีกว่านักวิเคราะห์คาดไหมนะฮะตอนนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณการเซอร์ไพรส์ที่น้อยลงนะครับแต่บางอันเนี่ยบางตลาดเนี่ยเริ่มเซอร์ไพรส์ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในรอบสองปีที่ผ่านมาแล้วนะครับมันเป็นภาพที่กำลังบอกครับว่าตอนนี้ การสร้างความประหลาดใจของบริษัทจดทะเบียนผ่านกำไรเนี่ยมันเริ่มช้าลงนะพอมันเริ่มช้าลงมันมีทางเลือกอยู่ไม่กี่ทางนะครับทางหนึ่งก็คือคุณสามารถลงทุนหุ้นตัวเดิมต่อได้หรือกลุ่มเดิมต่อได้ที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่และยังโตอยู่ใช่ไหมฮะกับอีกทางหนึ่งคุณไปหาหุ้นที่มีแนวโน้มจะโตมากกว่านี้ในช่วงต่อจากนี้พูดง่ายๆคือเปลี่ยนกลุ่มเล่นนั่นเองนะฮะซึ่งภาพในตลาดในรูปที่ผมโชว์อยู่เนี่ยมีเพียงตลาดเดียวที่ยังโตอยู่คือญี่ปุ่นนะครับซึ่งอย่างที่เรียนไปคือตอนนี้เนี่ย ในตัวของการสับเปลี่ยนกลุ่มเนี่ยจากเรื่องนโยบายการเงินที่เปลี่ยนที่ บี โอ เจ ขึ้นดอกเบี้ยเอ่ยเฟดเตรียมจะลดดอกเบี้ยเอ่ยเนี่ยในช่วงไตรมาสเนี่ยเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้เราลองไปดูนะครับว่าเอ๊ะถามว่าเมื่อกี้พูดตอนต้นรายการว่าลงมาเนี่ยหุ้นให้หาจังหวะค่อยๆทยอยเข้าลงทุนนะครับว่ากลุ่มไหนได้บ้างนะครับหลักๆเราก็ชอบพวกสหรัฐอยู่นะฮะอ่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งครับต้องบอกว่าในการแถลงผลประกอบการหรือ earning call เนี่ยที่มีการเรียกนักวิเคราะห์นักลงทุนไปนั่งฟังเนี่ยว่าเอ๊ะไตรมาสเนี้ย ผู้บริหารมองยังไง รอบนี้นะครับที่น่าสนใจคือหลายบริษัทเนาะจากเดิมสิบเจ็ดบริษัทเมื่อประมาณสักเดือนหกนะครับจนถึงวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยจากเดิมที่เขามองว่ามี recession เนี่ยเขาเริ่มมองน้อยลงครับ นะฮะและสิ่งที่เขาให้น้ำหนักมากขึ้นอันนี้ผมประหลาดใจมากปกติแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยเอ่อเมื่อสี่ปีที่แล้วก่อนไบเดนก่อนโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยบริษัทจดทะเบียนไม่ได้ให้น้ำหนักเรื่องการเลือกตั้งต่อการดำเนินงานเท่าไหร่นะฮะรอบนี้เนี่ยหลายบริษัทนะครับพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งมากขึ้นนะครับหนึ่งร้อยสิบหกบริษัทในรอบนี้เมื่อเทียบกับปีสองพันยี่สิบนะฮะที่หกสิบห้าเนี่ยเขาสนใจให้น้ำหนักกับเรื่องเลือกตั้งมากขึ้นและยอมรับครับว่ามันมีผลต่อการดำเนินงานในสหรัฐอเมริกาต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะกลัว recession ผมคิดว่าระวังได้เนาะแต่สิ่งหนึ่งที่จะเห็นว่าทาง InnovestX พยายามรายงานผ่าน ไฟบายก็ดีนะครับหรือว่า เอ่อ ไฟบาย breakfast ทั้ง breakfast ทั้งดินเนอร์ก็ดีเนี่ยนะฮะเราจะพยายามใส่ข่าวเรื่องการเมืองลงไปว่ามันน่าสนใจนะแล้วมันเริ่มมีการเปลี่ยนกลุ่มเพราะว่ามันจะกระทบการลงทุนและ portfolio ของคุณนะฮะเพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยติดตามให้ดีนะครับว่าเอ๊ะถ้าต่อจากนี้ให้น้ำหนักกับ recession กับเลือกตั้งอะไรมากกว่ากันผมแนะนำครับเลือกตั้งเนาะเพราะตัวเลข recession เนี่ยเราดูได้เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับแต่เลือกตั้งเนี่ยคาดเดายากนะครับพลิกไปพลิกมาตลอดเวลานะฮะทีนี้นะครับถามว่าต่อจากนี้เนี่ยทำยังไงดีนะครับเอ่ออย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับว่าหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันเริ่มโตได้ ใกล้กับที่ตลาดคาดมากขึ้นแปลว่าการที่หุ้นมันจะไปเทรดบน valuation ที่แพงๆเนี่ยก็มีโอกาสน้อยลงนะฮะ ในกรอบสีแดงครับผมอยากให้นักลงทุนเนี่ยจับตามองว่าไอ้พวก เอส แอนด์ พี หกร้อยอ่าดัชนีใหม่นะครับบางท่านไม่รู้จักนะฮะบางท่านรู้จักแค่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยใช่ไหมฮะหกร้อยเนี่ยจะรวมพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กเข้ามามากขึ้นนะมันจะต่างกับ Russell สองพัน นิดหน่อยตรงที่ว่า Russell สองพัน เนี่ยมันจะเน้นหุ้นเล็กเยอะมากแต่ว่าถ้าเป็น เอส แอนด์ พี หกร้อยเนี่ยนะครับคล้ายๆกับ เซ็ต ร้อย เซ็ต ห้าสิบนั่นแหละนะครับ เอส แอนด์ พี หกร้อยเนี่ยมันจะมีรวมอีกร้อยตัวที่เป็นหุ้น Mid Cap มากขึ้นนะครับซึ่ง ผมให้ดูนะฮะแท่งสีม่วงเนี่ยจะรายงานในไตรมาสหน้าก็คือของ เอส แอนด์ พี หกร้อยเนาะ ขณะที่ไตรมาสสองเนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณการหดตัวของกำไรเริ่มน้อยลงและจะกลับมาเป็นบวกในไตรมาสหน้าเพราะฉะนั้นครับผมถึงบอกว่านอกจากติดตามเรื่องเลือกตั้งแล้วเราอาจจะต้องติดตามมุมมองของหุ้นกลางเล็กให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้ามันพลิกกลับมาเป็นบวกเมื่อไหร่ soft landing เกิดเนาะ recession ไม่มีพวกนี้จะเป็นหุ้นที่เก่งในช่วงอีกสิบสองเดือนข้างหน้านะครับเพราะว่าถ้าเราลงทุนวันนี้เนี่ยเราคงไม่ได้กะว่าจะขายแค่แบบสิ้นเดือนใช่ไหมเราคงไปมองว่ามันจะไปต่อได้หรือเปล่าซึ่งหลักๆเนี่ยเรายังเน้นเรื่องของกำไรเป็นหลักนะฮะ ในตลาดเนี่ยมีโอกาสในการลงทุนเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ไม่โตเราย้ายไปอีกกลุ่มที่โตนะครับซึ่ง เอส แอนด์ พี หกร้อย ก็เป็นอีกตัวนึงที่น่าสนใจนะฮะ step ต่อไปก็จะเป็น Russell สองพัน เนาะอ่าอันนี้ก็ต้องติดตามนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเรื่องของ NVIDIA เราพูดค่อนข้างน้อยนะครับเพราะผมคิดว่าในตลาดเนี่ยสัปดาห์หน้าช่วงตั้งแต่วันจันทร์ผมเชื่อว่านักลงทุนจะได้เห็นข่าวเรื่องพวกนี้เยอะแต่ถามว่าเอ๊ะตกลงต้องซื้อต้องขายบางท่านก็ไม่ทราบใช่ไหมฮะผมจะบอกว่าสิ่งที่เราอยากให้ดูแล้วกัน NVIDIA เนี่ยให้ดูเรื่องของ guidance นะครับว่าไอชิป Blackwell เนี่ยจะส่งมอบได้ช้าลงหรือเร็วขึ้นนะครับการค้าขายกับจีนเรื่องของชิปนโยบายภาครัฐมีผลต่อผลประกอบการ NVIDIA หรือไม่ถ้าเราดูตรงนี้สองอันนี้ผ่านถ้าบอกมีผลนะแล้วทำให้ผลประกอบการ NVIDIA นั้นได้รับผลกระทบเนี่ยแปลว่า พี อี ที่เทรดกันลงสูงเนี่ยต้องโดนหดลงมาเทรดใน band ที่ต่ำลงและราคาหุ้นอาจจะปรับตัวลงได้ซึ่งช่วงนั้นนะครับบางท่านยังไม่ต้องรีบไปสวนนะฮะแนะนำว่าให้รอก่อนใครที่มีกองทุน Semiconductor หรือ Tech อาจจะต้องรอไปก่อนว่าเอ๊ะมันพักลงมาแล้วพักแถวโซนไหนนะครับเพราะว่าใครที่ลงทุนตามเคาะซื้อในตัว NASDAQ ไปเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเชื่อว่าตอนนี้มีกำไรไปแล้วแต่ตอนนี้ก็ต้องเป็นลักษณะ wait and see ว่ามันจะพักแถวไหนนะครับเพื่อที่จะได้ดูว่ามันจะ let profit run ต่อได้หรือไม่นะครับและที่สำคัญคือเรื่องเลือกตั้งต้องให้น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จับสัญญาณนะครับการเปลี่ยนกลุ่มไปเล่นหุ้นกลางหุ้นเล็กให้ดีส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องทองคำนะครับมีคำถามเยอะว่าเอ๊ะ สองพัน ห้า ซื้อไปแล้วไปขายแถวไหนนะครับแล้วมันจะไปต่อหรือเปล่านะครับล่าสุดนะครับเราลองไปดูเหตุผลนะครับว่าทำไมหลายที่หลายบลหลายบลจเนี่ยแนะนำทองคำที่ระดับสูงขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าทองคำเนี่ยนะฮะมันมีข้อเสียหนึ่งมันไม่ไม่สามารถทำ valuation เหมือนกับทำดู พี อี แบบตลาดหุ้นได้เนาะเพราะฉะนั้นเราไปดูว่าเหตุผลที่ทำให้ทองคำเนี่ยมันขึ้นต่อเนี่ยต้องไปดูจาก demand จริงๆว่ามันมาจากใครนะฮะซึ่งปัจจุบันครับต้องบอกว่า demand หลักๆนะผมเชื่อว่าทุกคนเบื่อผมก็เบื่อนะ <laughs> ผมเห็นตัวเลขเนี่ยกับกราฟเนี่ยผมเห็นทุก ทุกวันทุกอาทิตย์เลยนะเวลาที่ใครจะเชียร์ซื้อทองคำเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือต้องบอกว่ามันมาจากอุปสงค์ธนาคารกลางโลกครับทองคำเนี่ยก็มีการสะสมโดยธนาคารกลางอื่นๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือทุกครั้งที่มีการลดดอกเบี้ย ทุกครั้งที่มีการลดดอกเบี้ยนะฮะทองคำเนี่ยบวกเฉลี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยบางท่านบอกจบแล้วบางท่านบอกยังไม่จบรอบนะฮะถ้าดูตามตัวเลขที่เป็นเรื่องของดอกเบี้ยเส้นสีฟ้าที่ขึ้นมาเนี่ยเอ่อแล้วก็เตรียมปรับลงนะฮะจะเห็นว่าทองคำเนี่ยขึ้นทุกรอบนะฮะที่ดอกเบี้ยเฟดเนี่ยเส้นสีฟ้ามีการปรับลงนะครับซึ่งรอบนี้ไม่ได้เริ่มเลยนะฮะดังนั้นโอกาสทองคำจะไปต่อมีนะครับเรียลยิวมันปรับลงทองคำก็เป็นบวกทีนี้อีกเรื่องนึงนะครับที่ผมคิดว่าหลายท่านเนี่ยนะครับหลายที่ยังไม่ค่อยพูดกันแล้วก็ไม่ค่อยชอบพูดกันเท่าไหร่ก็คือเอ๊ะตกลงเลือกตั้งมาคนนั้นคนนี้มามันจะทำให้ทองขึ้นได้ยังไงนะฮะก็ต้องพูดตามหลักการเนาะเอ่อทุกครั้งที่รัฐบาลสหรัฐขาดดุลการคลังหรือเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยทองคำก็ขึ้นทุกรอบครับ ผมให้ดูนะครับน้องในทีมทำให้ดูนะฮะว่าเอ่อ ทุกครั้งที่หนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยขึ้นนะครับสีฟ้าเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าทองคำก็ขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วจากไอตัวเรื่องของสำนักงบประมาณของสหรัฐเองก็มองนะครับว่าโอกาสที่ การขาดดุลการคลังสหรัฐจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันมีสูงขึ้นนะครับแปลว่าทองคำก็มีโอกาสปรับตัวบวกไปได้อีกในช่วงปีหน้าหลังเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็น่าจะไปต่อได้นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นคำถามที่ทาง คอมเมนต์นะครับแฟนๆ InnovestX ถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะบาทก็แข็งนะครับสามสิบห้าเอ่อสามสิบสี่เนี่ยสามสิบสี่เนี่ยซื้อได้ไหมนะครับเพื่อจะไปซื้อทองคำกองทุนทองคำเนี่ยอย่างกอง บี โก ที่เราแนะนำอยู่เนี่ยนะฮะ กอง บี โก เป็นกองที่ unhedged นะครับเพราะฉะนั้นการที่บาทแข็งเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีในการเข้าไปลงทุนเพราะคุณลองนึกถึงภาพง่ายๆนะถ้าทองบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทองคำเอ่อเงินบาทเนี่ยมันอ่อนค่าไปสัก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ return ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถือว่าเป็นระดับที่ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มาเล่นกับเรื่องของค่าเงินได้ลงทุนผ่านค่าเงินได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามันอยู่ในโซนสามสิบสี่เนี่ยเรามองว่า downside ถัดไปอยู่ที่ สามสิบสามจุดหก ซึ่งก็สี่สิบตังค์ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะฮะเราก็มองว่าเป็นจุดเนี่ยที่เริ่มสะสมได้ละใครที่สนใจทองคำและอยากลุ้นค่าเงินไปด้วยผ่าน บี โก นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจสรุปนะครับก็เรามีปรับราคาทองคำไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็น สองพันเจ็ดร้อย เหรียญนะครับใน สิบสอง เดือนข้างหน้าเนาะก็คือมองเป้า สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยสิบสอง เดือนนะครับแล้วเราก็มองว่าจากปัจจัยที่เรากล่าวมาทั้งหมดข้างต้นเนี่ยมันเป็นแรงหนุนที่ทำทองคำเนี่ยฟื้นไปได้นะฮะแต่ต้องเรียนนักลงทุนครับว่า สิ่งที่สำคัญเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราซื้อเมื่อไหร่เนาะผมว่ามันอยู่ที่การซื้อเท่าไหร่นะครับสัดส่วนที่ดีเนี่ยไม่ควรเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะถามว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขกลมๆมาจากไหนเพราะว่าเราลองนึกถึงภาพครับว่า ถ้าคุณมีทองคำเยอะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไม่สามารถบอกได้นะ valuation มันแพงหรือมันถูก แล้ววันหนึ่ง factor ที่ทาง InnovestX นำเสนอเนี่ยมันเปลี่ยนไปเร็วเราจะไม่สามารถควบคุมความเสี่ยงได้เลยครับเพราะฉะนั้นเราใช้มาเพื่อมันเพื่อกระจายความเสี่ยงนะครับและได้ return ด้วยเป็นของแถมนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพแบบนี้เนี่ยนะครับเราก็คิดว่า limit ไว้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีพอสมควรนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้จังหวะบาทแข็งนะครับหาจังหวะลงทุนทองคำทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับรายการนี้นะครับอย่างที่เรียนไปนะครับก็ยังเป็นรายการที่นำเสนอ Satellite Idea นะครับในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะมีการขยายพอร์ต Satellite พอร์ตอื่นๆที่เป็นระยะยาวมากกว่านี้หน่อยนะครับไม่ได้สั้นแบบลักษณะ หนึ่งถึงสาม เดือนแบบนี้เพิ่มเข้ามาในอนาคตนะครับสัปดาห์นี้เหมือนเดิมนะครับเรายังมองตัวของ เค เค พี นะครับ เอ็น ดี คิว หนึ่งร้อย Unhedged นะครับ NASDAQ บาทแข็งเนี่ยนะครับเราไม่กลัวนะบาทแข็งเรามองว่าเป็นจังหวะที่แลกเงินไปลงทุนนะครับลงทุนในกอง Unhedged เนี่ยได้ประโยชน์แน่ๆกับตัว บี โก ยังเหมือนเดิมนะครับที่เรายังมองว่าสองอันเนี้ยยังไปต่อได้ย่อลงมาคือทยอยเข้าลงทุนนะครับ NASDAQ เหมือนเดิมนะครับทุกอาทิตย์นะครับ เค เค พี เนี่ยนะครับต้องบอกว่ากองเนี่ยนะครับค่าใช้จ่ายต่ำนะครับและที่สำคัญฟีเจอร์ที่เราอย่างที่เราเรียนไปนอกจากค่าธรรมเนียมแล้วเนี่ยที่เราชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องของการที่มันเป็น unhedged นะฮะการที่บาทแข็งเนี่ยเป็นจังหวะที่เราสามารถลงทุนได้นะครับและนอกจากนี้นะฮะถ้าเศรษฐกิจไทยนะครับเรื่องการเมืองเคลียร์อะไรเคลียร์คิดว่าบาทเนี่ยโอกาสที่มันจะ revert กลับไปอ่อนค่าหรือเป็น mean reversion เนี่ยก็มีโอกาสค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับกับตัวของทองคำนะครับที่เราก็เป็น unhedged B Gold เหมือนกันนะฮะค่าธรรมเนียมก็ค่อนข้างต่ำนะครับประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นค่าธรรมเนียมรวมนะฮะเรายังมองภาพนะครับว่าหลักๆเนี่ยเฟดลดดอกเบี้ยนะครับแล้วก็เรื่องของการ เมืองไทยเนี่ยมันเคลียร์เนี่ยนะครับบาทที่แข็งขนาดนี้เนี่ยไม่ควรจะแข็งอยู่ตรงนี้ควรจะกลับไปสู่ภาวะปกตินะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยบางท่านก็บอกนะครับเอ๊ะบาทแข็งๆอย่างเงี้ย มันจะไปสามสิบสอง สามสิบหรือเปล่าผมชี้นิ้วเลยให้ดู จี ดี พี นะครับถ้ามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digital Wallet หรือแจกเงินสดอะไรก็แล้วแต่เนาะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้วนแต่ทำให้รัฐบาลเป็นหนี้เพิ่มใช้เงินเพิ่มซึ่งถามว่าถ้าใช้เงินเพิ่ม supply เงินบาทเข้ามาในระบบเยอะขนาดนั้นบาทมันจะอยู่สามสิบสี่นะฮะมันก็ไม่ควรต้องอยู่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับภาพตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างขัดแย้งกันเราใช้จังหวะตรงนี้ให้เป็นประโยชน์สำหรับใครนะครับที่ฟังรายการเคาะซื้อดูรายการเคาะซื้อแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ทันเลยบางทีปรับระหว่างสัปดาห์ไม่รู้จะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับเราแนะนำนะครับเปิดฟังก์ชันนะครับเข้าไปที่ setting นะครับของ Innovest App InnovestX นะครับเปิดการแจ้งเตือนนะครับอัปเดตการเคาะซื้อเคาะขายรายสัปดาห์นะครับเปิดติ๊กเป็นสีเขียวสำหรับใครใช้ iOS นะครับให้อนุญาต in, notification นะฮะก็อันนี้เนี่ยนะครับเป็นอันหนึ่งที่จะช่วยนักลงทุนไม่พลาดทุกข่าวสารจากรายการเคาะซื้อและทาง InnovestX ครับเนื้อหาสาระค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ต้องบอกเป็นช่วงการเปลี่ยนผ่านเนาะเนื้อหามาเลยเยอะจากเรื่องของรายงานงบนะครับเรื่องของความกลัว recession เข้าไปสู่ เทรนด์ของการเตรียมลดดอกเบี้ยนะครับกับเรื่องของเงินเฟ้อในสัปดาห์หน้า สามารถติดตามรายการเคาะซื้อ Weeklystrategy ได้ทุกวันอาทิตย์ สิบนาฬิกานะครับสำหรับผมนะครับอาวิศกรคิริวันก็ขอฝากรายการไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในช่วงสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
นักลงทุนสามารถติดตามข่าวสารและบทวิเคราะห์ของ InnovestX ได้ในช่องทาง Facebook Instagram YouTube X TikTok และ ไลน์ ดาวน์โหลดแอป InnovestX ผ่าน App Store Play Store และ Huawei Store